วันนี้มารอขบวน 778 นะครับ รถสินค้า ตู้คอนเทนเนอร์ พ่วงรถฮิตาชิกลับมาด้วยนะฮะฮิตาชิ 4507 ที่ชนกับตู้คอนเทนเนอร์ ไม่รู้ว่าผิดตรงไหนนะฮะ ผิดพลาดตรงไหน เห็นบอกว่ารถมันชนตู้คอนเทนเนอร์วางใกล้รางเกินไป แล้วก็เลยถอยมาชนกันนะครับ โอ้ยแมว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 โอ้ยวิ่ง 4405 ครับ วันนี้ก็ได้ฮิตาชิพ่วงท้ายมาด้วย เขาว่างั้นนะ ไม่รู้มาดูก่อนว่ามีไหม แต่นี่คือขบวนสินค้าที่ 778 จากชุมทางหาดใหญ่ หน้ายุบเลยนะครับฮิตาชิ 4507 ตู้คอนเทนเนอร์วางล้ำเข้าไปในราง ก็เลยทำให้เกิดการชนกัน นี่มาแล้วครับ 4507 ฝั่งไหนเอ่ย ฝั่งโน้นหรือเปล่า หรือข้างนี้ ข้างนี้ครับ ยับเลย โอ้โห นี่ครับ มืดหน่อยนะฮะ <laughs> ไฟไม่มี เข้าชานชาลาหนึ่งนะ เดี๋ยวสับเปลี่ยนกลับเข้าสู่โรงรถจากดีเซลบางซื่อ หัวรถจักรวิ่งกลับมา สับเปลี่ยนนะครับ แล้ววิ่งไปรับฮิตาชิ 4507 เดินกลับเข้าโรงงานโรงรถจากดีเซลบางซื่อ ตอนนี้รถไป ต่อเอาหัวรถจากฮิตาชิออกมาแล้วนะครับ อัลสตอม 4405 ถูกลากมาแล้ว เราต้องอยู่ใกล้ๆนะจะได้ ถ่ายชัดๆ รถก็จะเลี้ยวเข้า โรงรถจักรนะครับ โอ้ไม่ชัดเลยครับนี่นี่นี่ แชะครับ กลางคืนนะกล้องเอาไม่อยู่ครับมืดจัด แสงไม่เพียงพอก็ต้องขออภัยนะครับ แต่ก็ดูแค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้ว รีบกลับมาเร็วๆนะครับมาช่วยทุกคนทำกระบวนกันต่อสำหรับฮิตาชิ 4507 นี่ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยสวัสดีครับ